รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย Dr.BOPLUS ช่วยดูแลสุขภาพกระดูกให้กับสังคม คุณหรือเปล่าคะที่ชีวิตติดหวาน คุณอีกหรือเปล่าที่ชีวิตติดเค็มค่ะ ถ้าติดทั้งสองอย่างเลยวันนี้ต้องติดตาม Healthy DIY ค่ะ เพราะว่าคุณรู้หรือเปล่าว่าชีวิตติดทั้งหวานทั้งเค็มเนี่ยนำมาซึ่งโรคภัยที่โอ้โหมากมายเลยค่ะ วันนี้เราคุยเรื่องนี้กัน แต่ว่าเรามีผู้เชี่ยวชาญทั้งสองท่านที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราแล้วค่ะ เราอยู่กับคุณอภิรักษ์และอาจารย์เทพิน สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
โอ้โหเริ่มจากอาจารย์เทพินก่อนดีกว่าเนาะชีวิตที่ติดหวานบางคนเนี้ยกินอะไรก็ต้องหวานกินก๋วยเตี๋ยวก็ใส่น้ำตาลกินนู่นกินนี่กาแฟติดเค็มด้วยอาจารย์
ครับ อ๋อสองอย่างเลยครับ
จะเป็นยังไงบ้างค่ะ
คนเราเนี่ยนะต้องใช้พลังงานก็ต้องกินหวาน
อืม
นะเป็นพวกคาร์โบไฮเดรตจะให้พลังงาน แล้วก็เราก็อร่อยแล้วก็ต้องกินเค็มด้วยเพราะเราต้องใช้โซเดียมด้วยแต่
อ่า
ในกรณีที่เรากินอย่างหนึ่งอย่างใดมากเกินไปเอาเบา กินหวานประจำประจำดีนะครับ
อ่า อืม
แต่ถ้ากินไประยะยาวหรือกินมากเกินไปเนี่ยมันก็จะเกิดโรค
อืม
ที่เรียกว่าเบาหวาน
อืม
คือเลือดนี่มันจะมีน้ำตาลสูงไป
อันนี้กลุ่มหวานก่อนติดหวานก่อนอ่าอ่า
กลุ่ม หวาน แล้วโรคเบาหวานนี่เป็นโรคที่ รักษาไม่หายขาด
อืม
แต่สามารถจะ อยู่ได้แล้วก็แต่ที่สำคัญคือว่ามันมีโรคแทรกซ้อน
อืม
เยอะเลยโดยเฉพาะ3อย่างนะฮะ
ค่ะ
หัวใจ
หัวใจ
สมอง
ค่ะ
และสุดท้ายก็เป็นไตวายเรื้อรังซึ่ง 3โรคนี้อันตรายมากๆเลย
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเบาหวานนี่ต้องแก้ที่พฤติกรรม
อืม
ต้องลดต้องควบคุมมันนะฮะแล้วต้องตรวจด้วยเพราะบางคนเป็นมา
อืม อืม
8-9 ปี 10 ปีนะอย่างยกกรณีมีกันผมมีญาติอยู่คนนะฮะ
อ่า
ภรรยาเขาทำของหวานขายแล้วสามีก็กิน
อืม ชิมชิมชิมทุกวันอ่า
10 ปี 20 ปีตอนนี้อะไรนะโคม่า
อ
เพราะอะไรเขาไม่รู้
ื ม
แล้วเป็นเบาหวานมารู้อีกทีปรากฏอะไรมันเอฟเฟกที่หัวใจแหละเพราะเลือดไปืเลี้ยงหัวใจไม่พออย่างนี้นะฮะเพราะ
อ ม อืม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 
เราก็ทำให้กล้ามเนื้อหัวใจตายตอนนี้หัวใจก็แย่
อืม
ตาก็จะเริ่มพร่ามัวแล้วมันเอฟเฟกที่ตาหลอดเลือดมันตีบแข็งแล้วก็สมองจำอะไรไม่ได้มันเริ่มเป็นอะไรพวก
อืม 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 อืม
stroke หรืออัลไซเมอร์นะฮะ
อืม
แล้วตอนนี้ไม่ใช่ธรรมดานะ
อืม
น่าจะเป็นไตด้วยนะฮะ
อืมอาไตไม่ใช่ฝั่งเค็มเหรอคะ
โอ้ไตนี่ก็เบาหวานด้วยฮะแต่เค็มนี่ก็แน่นอนมาพูดถึงเรื่องเค็มนะ
อ่า อ่า
เค็มนี่ก็เป็นแร่ธาตุที่สำคัญโซเดียมนะฮะแต่ถ้ากินมากไปนะวันหนึ่งเขาให้กินประมาณ
อืม
5-6 กรัมเท่านั้น1 ช้อนชาแต่เราไม่รู้ว่าทำกับข้าว
อืม อ่า ใส่เนาะอืม
น้ำก๋วยเตี๋ยวน้ำอะไรเรากินซุปไปด้วยโอ้โหโซเดียมคลอไรด์เต็มเลย
อืม อร่อย ทุกอย่างที่อร่อยใช่ไหมอาจารย์อืม
แต่นี่กินเค็มมากเกิดอะไรขึ้น 1 high blood pressure ความดันขึ้นแหละความดันขึ้นก็หัวใจ
อืม อืม อืมอืม
สมองนะแล้วก็ไตเหมือนกันนะอันนี้อันตรายมากนะฮะเพราะว่า
อืม
ถ้าความดันขึ้นเนื่องจากโซเดียมคลอไรด์นี่อันตรายเพราะไตจะทำงานเขาเรียกว่ามันขับออก
อืม อืม
โซเดียมปั๊มมันจะปั๊มออกปั๊มออกในที่สุดคนกินเค็มจัดนี่จะเป็นอะไรรู้ไหม
อืม อืม
โรคไตแล้วที่สำคัญที่สุดคือ
อืม
การที่กินเค็มเนี่ย การขับถ่ายมันจะสูงแคลเซียม
อืม
loss
อ
แคลเซียมืจะหายหายหายเอ๊ะไม่รู้ทำไมเราป่วยหัวใจก็เต้นไม่ดีหรือก็นอนไม่ค่อยหลับหรือกระดูกบางเร็วหรือก็
ม อืม อืม
อ่อนเพลียระบบประสาทกล้ามเนื้อทำงานไม่ดีเพราะอะไรแคลเซียมมันน้อย
อืม อ๋อ
ในเลือดเรานี่ต้องใช้แคลเซียมตลอดเวลาและต้องใช้ประจำนะเพราะฉะนั้นการกินเค็มนี่สำคัญมากเลยแคลเซียมจะเสียหายแล้วยังมีน้ำอัดลมอีกนะ
อืม อืม เดี๋ยว อืม อา
ฟอสเฟตเยอะมันก็จับเอาแคลเซียมหนีไปอีกเพราะฉะนั้นคนกินไอ้น้ำอัดลมทุกวันทุกวันเนี่ยท่านรู้เปล่าเป็นทั้งเบาหวาน
อืม ติดหวาน อืม
น้ำตาลสูง
อืม
แล้วก็อะไรไหม แคลเซียมหายแล้วก็ไม่รู้ว่าป่วยเพราะอะไร
เดี๋ยว เดี๋ยวแอบถามคนนี้ก่อนว่าติดหวานติดเค็มหรือเปล่าคะ
ครับ
ไม่ติดใช่ไหมคะ
ก็ส่วนตัวก็ติดตอนนี้ก็งด
เอาติด
<laughs> ตอนนี้ก็แต่ผมถามนิดนึงอาจารย์ที่เรา
<laughs> อืม
นะ
คุยกันเนี่ยมันเรื่องที่ใกล้ตัวของทุกคนนะ
อืม
อาจารย์บอกว่าเรา นะฮะถ้าเราขาดแคลเซียมเนี่ยนะแต่นี่ถ้าคนเบาหวานเนี่ยหรือว่าคนที่เป็นโรคไตเนี่ย
อืม อา
เขาจะต้องเอาแคลเซียมเข้าไปอีกซึ่งมันก็เป็นเรื่องของอันตราย
อา
จ้ะ
ฉะนั้นเราทำอย่างไรที่เราจะต้องเลือกสรรสิ่งที่มันมีประโยชน์หรือว่าเป็นแร่ธาตุที่มันสามารถที่ไม่ไปก่อเหตุให้มันหนักขึ้น
อืม
อ๋อ
อืม
ผมเลยว่าอยากให้อาจารย์ลองคุยดูซิว่าเ
ครับครับ
อืม
ฮ้ยตรงนี้มันสำคัญนะเพราะว่าเราบอกว่า
ครับ
อืม
เราต้องเพิ่มแคลเซียมแคลเซียมเข้าไปนี่มันไปเกาะอยู่ที่ไตจะเป็นนิ่วกลายเป็นโน่นกลายเป็นนี่
โอเค
มันก็เป็นเหตุ
อ๋อครับผมเห็น
อา
ของเป็นโรคไตไว
ประเด็นแล้ว
ค่ะ
นะสิ่งนี้
ประเด็นคือว่า ถ้าเรากินแคลเซียมเข้าไปเนี่ยไม่ว่าเบาหวานหรือโรคไตหรือความดันสูงก็ตามเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
มันจะมีผลทำเสียกับร่างกายนะฮะ
ครับ
อืม
แต่ไงก็ตามทุกคนทุกเวลาทุกนาทีในชีวิตประจำวันแคลเซียมนี่ต้องใช้ทุกเซลล์เพื่อทำงานปกติเพราะฉะนั้น
อืม
จะป่วยหรือไม่ป่วยโดยเฉพาะเบาหวานหรือความดันก็ต้องกินแคลเซียมแต่ปัญหาที่ถามคือว่าไอ้แคลเซียมกินไปก็จะเพิ่มโทษสิ
อืม
ใช่ใช่
ถ้าคุณเลือก
อืม
ใช่
แคลเซียมไม่ดีหรือพูดง่ายเรารู้เท่าไม่ถึงการไง
นั่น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 
ค่ะ
อ่า
เขาจะให้แคลเซียมคาร์บอเนตถ้ารู้ไหมหินปูนกิน
อ่า
อืม
แล้วก็ต้องใช้กรดแล้วท้องอืดท้องผูก
อ่า
อืม
แล้วถามหน่อยมีประโยชน์ไหมมีแต่น้อยมาก
อืม อ
และขณะเดียวกันอะไรไหม
ื ม
เกิด calculi คือนิ่วครับมันตกตะกอน
อืม อ่า
ที่ไตที่ท่อถุงน้ำดีแล้วไปอุดหัวใจนะ
อืม อืม อืม
นั่นอันนั้นเป็นเรื่องที่อันตรายมากนะเนี่ย
หมอ ใช่เพราะแคลเซียม
ครับ
มันต้องเลือกแคลเซียมที่มันใช้ได้ไม่ตกตะกอนไม่เกิด
อืม
side effect นะฮะอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะฮะ
อื
อืม
มครับนี่สำคัญ
จำเป็นนะฮะต้องเลือก
แต่
ครับ
แคลเซียมที่
ใช่
ครับ
คุณอภิรักษ์แต่ในชีวิตจริงอะกันว่า
effective
คนเราจะบอกเขาเรียกอะไรนะจริงๆก็ยังบริโภครสชาติหวานได้แต่
ใช่
ให้มันพอดีถูกไหมคะคือขาดเลยก็ไม่ได้อีก
ถูก ถูกครับ
อันนี้บอกได้เลยนะการกิน หวานนี่จำเป็นนะแต่ถ้าพฤติกรรมการกินมากไปบ่อยไปบ่อยไปมันไม่ตับอ่อนสู้ไม่ไหวคือมัน overload เนี่ย
อืม
ครับ
คือตับอ่อนมีหน้าที่ผลิตอินซูลิน
อืม อืม
อินซูลินนี่ทำให้ไอ้น้ำตาลที่กินหวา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 นเนี่ยมันเข้าไปใช้ได้แต่ถ้าว่า
อืม
กินไปนานๆตับอ่อนเสื่อม
อืม
อินซูลินไม่ผลิตเพราะฉะนั้นมันจึงเป็นเบาหวานแต่นี่เราจะทำไงก็ควบคุมพฤติกรรมสิ
อื ม ครับ
อืม
แล้วก็การดูจะดูเมื่อไหร่จะแสดงอาการตามัว แล้วก็อะไรฉีกมาแล้วก็ไม่มีแรงแล้วก็เป็นโรคโน้นโรคนี้แล้วไม่ออกฮะ
อืม อืม
แต่อาการบ่งบอกนี่มีนะฮะ
อืมอืม
หิวน้ำจัด
อืม
นะหิวบ่อยแล้วกินไม่อิ่มสักที
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวขอไล่อาการทีละอย่างก่อนถ้าเกิดหิวน้ำ
หิวน้ำ
อ่า
แล้วกินบ่อยไม่อิ่มกินเรื่อยเลย
อ่า คือหิวตลอด
หิวตลอดกินแล้วก็เดี๋ยวก็หิวอีกแล้ว
อ่า
อย่างเงี้ยแสดงส่อให้เป็นอาการเตือนของการเป็นเบาหวาน
อื
ครับ
นะฮะ
มอืมอืม
ดังนั้นวิธีที่ดีที่สุดผมไปเจอนะคนเป็นเบาหวานมา 8 ปีว่าโอ้ยเพิ่งเป็นที่ไหนได้ไปแล้วตาขึ้นตาแล้วตามัว
อืม อืม อืมอ๋อที่เขาบอกเบาหวานขึ้นต
อืม ใช่ขึ้น
ขึ้นตาเพราะ
า
ตาเนี่ยอันตรายมาก
หลอดเลือดมันแข็งนะฮะ
อืม
เขาเรียกว่าหลอดเลือดมันแข็งปลายมือปลายเท้าชาแล้ว
อืม อืม
นี่คือเบาหวาน
แล้วจริงๆความเหมาะสมของมันควรจะ วันละเท่าไหร่บริโภควันละน้ำตาลอะไร
เขาเรียกว่า balance diet ไอ้คำว่า balance คือได้สมดุลกินพอ
ค่ะ อืม
เหมาะให้ได้พลังแค่นั้นแหละก็เราไม่ใช่จำจี้จำชัยกินบ่อยๆ
บางคนบอกว่าอ๋อของฉันพอคือ <chuckles> ก็ยังเยอะอยู่อะไรเงี้ยนึกออกไหมคะเออ
อ๋อ เพราะฉะนั้น เครื่องชี้วัดก็คือคุณไปตรวจน้ำตาลในเลือดเสีย
อ่า
แค่นั้นเอง
อืม
ถ้ามันเกิดสูงขึ้นไปนะฮะเกิน100ปกติมันจะไม่เกิน100 140 30 140นี่เป็นแล้วนะ
อ่า อืม
เป็นขั้นต้นเพราะฉะนั้น ตัวบ่งชี้ไม่ใช่ดูจากอาการดูจาก
อืม
blood test ต้อง test 2อย่างน้ำตาลในเลือดสูงไหมแล้วช้อน
อืม
A1C ด้วยว่าเมื่อ
อืม
2-3 เดือนที่แล้ว มีน้ำตาลสะสมที่เม็ดเลือดแดงแค่ไหน
อ
มันมีวิธีเดียวที่แม่นยำที่สุดก็คือต้องทำ
ื ม อืม
blood test คือตรวจน้ำตาลในเลือดนะครับสำคัญเราจะได้ควบคุมพฤติกรรมได้แล้วที่สำคัญคือว่าบางคนกินแล้วนอนกินแล้วนอนอันนี้สำคัญมากพฤติกรรมไม่ออกกำลังกายหรือออกไม่พอเบาหวานแน่นอนแน่นอนนะฮะเพราะนั้น activity ต้อง
อืม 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 แสดงว่า
active
ท้ายที่สุดแล้วตีรถมาเรื่องว่าการออกกำลังกายก็ช่วยได้
โอ้สำคัญเลยนะสองอย่างเลยอาหารออกกำลังกาย
โอ้
อืม
ถ้าอาหารครบถ้วนออกกำลังกายดีไม่เป็นหรอกครับเบาหวาน
แสดงว่าจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของไลฟ์สไตล์ล้วนๆเลย
ถูกต้องเลย
ถูกไหมคะ
เป็นหนักเลยไลฟ์สไตล์หนัก
ต้อง
อืม
ครับ
ยังมีเบาหวานประเภทหนึ่งนะฮะ diabetes ประเภทหนึ่ง จากกรรมพันธุ์นะพ่อแม่ปู่ย่าตายายเป็น
ตรงเนี้ยเราแยกไงอาจารย์ว่า ถ้าพ่อแม่เป็นเราจะรับมีโอกาสรับมากี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออันนี้บอกไม่ได้ครับ
คือระหว่างการใช้ชีวิตกับ เรื่องของยีนเรื่องของกรรมพันธุ์อะไรเงี้ยมันจะ
สองส่วนมีผลนะถ้ากรรมพันธุ์ก็ส่วนหนึ่งละ
อืม อืม
นะอาจจะ 30-70% อย่างเงี้ยยังไงก็ต้องเป็นนะฮะแต่ยังไงก็ตามพฤติกรรมนี่
อา อืม
มันเสริมขึ้น
อืม
หรือคนไม่เคยมีกรรมพันธุ์แต่พฤติกรรมเนี่ยทำให้เป็นเบาหวาน
อืม
ผมไปเจอคนอีกคนนะในสวนโอ้โหพูดคล่องพูดใหญ่พูดใหญ่แต่อะไรนะ ไม่เห็นหน้าผมหรอกเขาบอกตาบอดเห็นไหมเบาหวานนี่
อันนี้มันคือหลังจากเบาหวานขึ้นต
เบาหวานขึ้นตาไง
ขึ้นตา
า
สุขภาพแข็งแรงกินพืชผักแต่อะไรรู้ไหม
อืม
มันสายไปซะแล้วพูดจ้อยๆแต่ตามองไม่เห็นเพราะนั้น
อืมอืม อืมอืมอืม
ชีวิตประจำวันเนี่ยเบาหวานนี่สำคัญนะฮะต้องเช็คต้องตรวจ
อืม อืม
ครับ
แล้วก็ต้องดูพฤติกรรมนะ
มันเป็นโรคที่เขาเรียกว่าสามพี่น้องนะ
โอ้โหมาหมดเลย
สามพี่น้องยังไงคะ
<laughs> ครับเบาหวานความดันหัวใจ
อ๋
ไตอีกกัน
ครับ
อ
ครับ
ครับ
ไตนั่นเป็นสิ่งที่
เป็นแพ็กเกจ
ใช่เป็นแพ็กเกจเลยส่วนใหญ่ที่จะเป็น
มาเป็นแพ็กเกจซึ่งไม่มีใครอยากรับแพ็กเกจนี้
ใช่ใช่ใช่ครับ
แล้วเค็มนะฮะเค็ม
อ๋อ
ฉะนั้นเมื่อเราเห็นถึงความร้ายแรงกันเนี่ยสิ่งที่คนเราต้องดูแลเนี่ย
เค็ม ค่ะ อืม
ถ้าเราในเรื่องของแร่ธาตุเนี่ย
อืม
เราควรจะต้องหาแร่ธาตุที่หนึ่งไม่สะสมและไม่ไปเกาะในหลอดเลือดหัวใจ
อืมอืม
เนี่ยเราควรจะดูแลอย่างไรในแร่ธาตุ
อืม
คือ
อย่างนี้
อืม
กรณีเบาหวานนะแคลเซียมยังต้องการอยู่นะฮะ
ถูกต้องครับ
อืม
ในต่อวันนะฮะประมาณ 1,000 มิลลิกรัมนะเอาง่ายๆ
นะครับ
อืม
แล้วเราจะเลือกยังไงฮะอาจารย์
ต่อวัน
อืม
แต่นี้
งั้นเดี๋ยวขอเบรกตรงช่วงคำถามคุณอภิรักษ์ดีกว่าว่าเราจะเลือกยังไง
<laughs> ครับ
แร่ธาตุ
เนาะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันต่อค่ะต้องยอมรับค่ะว่าเราต้องใช้ชีวิตอยู่กับโควิดไปอีกยาวๆเลยค่ะสิ่งที่ต้องการมากที่สุดตอนนี้ก็คืออากาศสะอาดสะอาดแต่ไม่ต้องห่วงค่ะตอนนี้มีเครื่องนี้เลยเครื่องผลิตโอโซน O3 รุ่น G1 ค่ะเป็นเครื่องที่เขาช่วยกำจัดเชื้อโรคในอากาศได้ 99.99% เลยค่ะเรียกว่ากำจัดทั้งไวรัสแบคทีเรียควันบุหรี่แล้วก็ฝุ่น PM 2.5 ไปจนถึงกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ต่างๆแล้วดูเครื่องสิเห็นไหมเล็กขนาดนี้ค่ะจะวางไว้ในห้องนอนก็ได้ห้องครัวห้องน้ำหรือว่าจะเอาไว้ในรถยนต์ยังได้เลยค่ะปกติราคา 1,590 บาทตอนนี้ลดเหลือ 1,290 บาทค่ะเข้าไปดูในรายละเอียดที่เว็บไซต์ www.psi.co.th นะคะหรือว่าจะโทรไปที่ call center ของ PSI ก็ได้ค่ะ 1247 ค่ะ สนับสนุนโดย Dr.BOPLUS ช่วยดูแลสุขภาพกระดูกให้กับสังคม กลับมาคุยกับทั้งสองท่านกันต่อค่ะเมื่อสักครู่คุณอภิรักษ์ถามอาจารย์ว่ายังไงนะคะคำถามเกี่ยวกับเรื่องแร่ธาตุ
ก็อยากถามอาจารย์ว่าหนึ่งเนี่ยแร่ธาตุเนี่ยเราควรจะเลือกอย่างไรดี
อืม
เพราะว่าเนี่ยถ้าหากว่าเลือกถูกสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยมันไปเกาะที่หลอดเลือดหัวใจก็เป็นปัญหาใหญ่นะ
จริง อืม
ครับ
ฮะหรือไปเกาะที่ไต
อืม
ก็เป็นนิ่ว
อืม
ในที่สุดไตทำงานหนักก็เกิดเป็นโรคไตวายขึ้นมาฉะนั้น
ครับ
อืม
อาจารย์มีอะไรที่จะแนะนำให้ฟังครับว่าแร่ธาตุชนิดไหนที่เราต้องเลือก
อืม อืม
โอเคนะฮะร่างกายเนี่ยเราต้องการหมวดที่สำคัญคือแร่ธาตุในปริมาณน้อยมีทั้งแคลเซียมแมกนีเซียมมีทั้งเหล็กนะเหล็กนี่สร้างเม็ดเลือดแดงไงใช่ไหม
ค่ะ อืม อืม
แคลเซียมก็สร้างกระดูกไง
อืม
และส่วนแมกนีเซียมก็ช่วยการดูดซึมของแคลเซียมและทำให้เราแก่ช้าเพราะนั้นไอ้พวกแร่ธาตุมีความจำเป็นแต่นี้ในกรณีที่เรากินเค็มนะที่พูดว่าเนี่ย
อืม อืม
มันมีปัญหานะฮะหรือเป็นเบาหวานก็ตามมีปัญหาไอ้แร่ธาตุที่ขาดที่แน่ๆเลยแคลเซียมนะฮะยังไงเราก็ต้อง
อืม อืม อืม
maintain เพื่อรักษาให้มันอยู่ในระดับที่พอดีในเส้นเลือดเพราะนั้นต้องกินแคลเซียมแต่ปัญหาคือว่าที่คุณพิรักษ์ถามคือว่า
อืม
คำว่า
จะกินยังไงดีเพราะมันตกตะกอนเป็นนิ่วแล้วก็ไป
ครับ นั่นน่ะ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 
ทำให้เกิดเสี่ยงตกเสี่ยงนะเขาเรียกว่า
อืม
ใช่ใช่ใช่
เสี่ยงในการเป็น atherosclerosis คือโรคหัวใจหลอดเลือดแข็ง
ถูก
มันจะเป็นโรคหัวใจเพราะนั้น
อืม
ครับ
ต้องเลือกนะฮะแคลเซียมที่ปลอดภัย1 ปลอดภัย
ครับ
อืม
ครับ
2 effective คือได้ผลจริง
ครับ
นะแต่ในท้องตลาดเรากินมาเป็นร้อยปีแล้ว
อืม อืม
ครับ
เราใช้แคลเซียมรุ่นเก่า
ครับ
นะฮะมันมา
แคลเซียมรุ่นเก่าคือยังไงคะอาจารย์
อ๋อเขาใช้เป็นแฟชั่นเลยคือแคลเซียมคาร์บอเนตมาจากหินปูนครับ
อืม
มาจากแร่ธาตุที่ขุดออกมาเพราะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ยมันเป็น inorganic คือสารอนินทรีย์
อืม อืม
เวลากินเข้าไปต้องใช้กรดเพื่อที่จะให้มันสลายเป็นแคลเซียมแล้วเอาแคลเซียมไปใช้แต่ว่าไอ้แคลเซียมเอาไปใช้ยาก
อืม อืม อืม
มันต้องมีตัวนำไปอีกนะเพราะฉะนั้นบอกได้เลยกินตัวเนี้ย1ไม่ละลาย
อืม
10% ดูดซึมไม่ถึงด้วย
อืม
แล้วมันก็ตกตะกอนแล้วเป็นอะไรฮะโรคนิ่วไงฮะ
ครับเป็นนิ่ว
โรคหัวใจไงฮะเพราะ
อืม
ถูกต้อง
มันเป็นหลอดเลือดแข็ง
คุณอภิรักษ์เคยมีเคสอะไรแบบนี้ไหมคะที่แบบคนเขาบริโภคแคลเซียมแบบนี้ที่ขายในท้องตลาดเยอะๆแบบ
ก็ตามที่ผมเห็นนะฮะว่าเวลาคนที่เป็นโรคหัวใจ
ค่ะ อืม
สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดเราต้องไปสแกนว่าหลอดเลือดเราเนี่ยแคลเซียมไปเกาะหรือเปล่า
อ่า
นี่เป็นเหตุหนึ่งที่หมอต้องดูเรื่องของโรคหัวใจโดยตรง
อ
และที่ผมืเห็น
ม
ครับ
อีกอย่างนึงนะ
ครับ
ท่อถุงน้ำดีผ่ากันบ่อยเลยเพราะ
ครับ
ก้อนหินเต็มเลยท่อถุงน้ำดีเนี่ยไอ้แคลเซียมมันตกตะกอน
อืม
ครับ
นะเป็นนิ่วถุงท่อถุงน้ำดี
ไอ้พวกนี้อาการเบื้องต้นก่อนที่เราจะรู้มันจะมีอะไรไหมคะที่ทำให้รู้ว่าอ๋อไอเนี่ยมันเกาะอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ย
ครับ
ถ้ากินพวกคาร์บอเนตสิ่งแรกรู้คือกินสองนาทีเลิกแล้ว ท้องอืดเพราะมันโดนกรดมันเก็บกลายเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ท้องอืดแล้วแน่น
เหมือนคนที่เหมือน
คนที่กินน่ะ
อืม
ทันทีเลยฮะ
ท้องมันจะบวม
ไม่มันแป๊บเดียวอืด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 แล้วเป็นไรมันตกตะกอนมันก็ต้องถ่ายทางอุจจาระ
มันอืดฮะ อืด
ๆอืม
มันก็ท้องผูกไง
ครับ
อืม
แล้วอะไรไหมนิ่วเกิดภายหลังนะฮะ
นิ่ว
แต่อันนี้ยังพอฟังอย่างนี้ยังไม่เท่าไหร่อะที่คุณอภิรักษ์พูดมาสักครู่นี้ก็คือเรื่องของไปเกาะที่
ที่หลอดเลือด
หัวใจ
หลอดเลือดหัวใจอัน
หัวใจ
อันนั้นการ
ครับอันนี้สำคัญ
นี้สำคัญไง
ว่า
ที่สุดเลยฮะ
อันนี้สำคัญนะมันจะตก
น่ากลัว
ส่วน
ตะกอนไง
ใหญ่หมอจะตรวจตรงนี้สแกนไว้ก่อนเลยว่าที่เกี่ยวกับเรื่องโรคหัวใจเนี่ยต้องดูก่อนว่าแคลเซียมไปเกาะหรือเปล่า
อืมอืม อืม อืม
ครับทีนี้
ตอนนี้
อืม
ผมถึงถามอาจารย์ว่านี่เป็นโรคใกล้ตัวจริงๆเราควร
ใช
ใช่
จะเลือกอย่างไร
่
อ๋อผม
ที่นี่
อืม
บอกแล้วไง
แหละสำคัญมาก
หนึ่งปลอดภัยไม่ตกตะกอนแล้ว
อืม
ครับ
ไม่เกิดนิ่วนะอันที่สองคือว่ากินแล้วได้ผลจริง
ครับ
ได้ผลจริงขณะนี้มันมี innovation อ่ะ
อาจารย์การขออีกนิดนึงได้ผลจริงเนี่ยมันควรจะใช้เวลาสักเท่าไหร่คะ
อ๋อได้ผลจริงนะก็คือกินแล้วมันสร้างมวลกระดูกได้จริง
ครับ
อืม
มันหายกระดูกบางได้อะไรเงี้ย
แสดงว่าเราก็ต้องกลับไปวัด
ก็ต้องวัด
ถูกไหมคะ
ครับว่าไม่ตกค้าง
ไม่
อ่า
แล้ว
นี่
อีกประการถึงไม่วัดเราก็รู้บางคนนี่ปวดหลังปวดเอวพอกินไอ้แคลเซียมที่ดีอย่างที่ว่านี่นะฮะปรากฏว่า3
ครับ
เดือนนะได้ผล
อ๋อ
รู้สึกหายปวดหายเมื่อย
เพราะ กันเคยมีเพื่อนเขาก็เคยกินแคลเซียมอย่างเงี้ยที่ขายตามท้องตลาดก็ยังปวดอยู่อย่างเงี้ย
คืออย่างนี้ ไอ้แคลเซียมเนี่ย
ใช่
การสร้างกระดูกเนี่ยนะฮะโดยเซลล์กระดูกเนี่ยมันจะสร้างมันใช้เวลา6
ใช่ไปเกาะ
เดือนนะฮะ
อ
6 เดือนเพราะนั้นืมันค่อยๆดีขึ้นแต่ถ้าแคลเซียม
ม
effective ไอ้ที่มันได้ผลดีเนี่ย3 เดือนครับเห็นผลเลย
ครับ
มวลกระดูกขึ้นเลยอันนี้เดี๋ยวผมแนะนำทีหลังว่า
อืม
ครับ
มันดีเพราะอะไรนะฮะ
แนะนำเลยได้ไหมคะ
อ๋อได้
ครับ
<laughs>
คือจริงๆแล้วผมว่า มันเหมือนกับ แคลเซียมที่เรานำสู่ร่างกายหรือดูดซึมไปเนี่ยมันจะต้องมีตัวนำหรือเราเรียกว่าเป็น
อ๋อเหมือน
พาหนะเป็นพาหนะที่ต้องพาไปที่เป้าหมายใช่ไหมครับ
มีรถรับส่งใช่ไหมคะ
อ๋อ
ใช่
คุณอภิรักษ์
เหมือนขับรถนี่อ๋อโชเฟอร์
มีผู้โดยสาร นะ มีโชเฟอร์เนี่ย
มันพาไป
คือมันไม่ไปที่อื่นไงอาจารย์
อา
อ๋อคืออย่างนี้
มันก็วิ่งไปในตำแหน่งที่เราบกพร่อง
เราต้องการ
ไอ้แคลเซียมที่เรากินจาก
แล้วมันก็ไม่ตกตะกอน
โอเค
อืม
โดยทั่วไปนะแคลเซียมที่เรากินอาหารเสริมแคลเซียมทั้งหลายเนี่ย
ครับ
มันออกเป็นแคลเซียมไอออนแต่แคลเซียมไอออนเนี่ยมันจะต้องมีตัวพาอย่างที่ว่าเนี่ย
ใช่ใช่
เป็นโปรตีนที่เรียก specific calcium binder เนี่ยมันจะลากไปที่กระดูกไปตำแหน่งแห่งที่ที่จะสร้าง
อืม อืม
คือกระดูกแต่ไอ้แคลเซียมที่ดีมันจะมีตัวนำพร้อมที่ผมบอกว่า
อืม
ครับ
คือมันจะมีตัวนำที่ว่าไอ้โปรตีนที่นำมาเกาะติดแล้วมันก็ลากไอ้ตัวแคลเซียมนี่ไปเลยทั้งแคลเซียมทั้งฟอสเฟตไปเลยเพราะนั้นตัวนี้ได้ผลแน่นอน
อืม อืม อ
ครับ
นะฮะ
มันไม่แตกแยกในกระเพาะเหรอ
ื ม อืม
อ๋อคือ นวัตกรรมใหม่ตัวนี้นะฮะมันมาจากธรรมชาติและขณะเดียวกันมันมีสองส่วนคือหนึ่งตัวนำเป็นคอล
ครับ
อืม
ลาเจน type 1 นะฮะ
อ
ครับ
และอีกอันเป็นแคลเซียมด้วยไม่ใช่
า
ครับ
อย่างเดียว
ครับ
ฟอสฟอรัสด้วย
อ
อือฮึ
แคลเซียมฟอสเฟตมีแมกนีเซียมด้วยยังมีโซเดียมคลอไรด์อะไรติดมันเป็นลักษณะโครงสร้างองค์ประกอบ
ืม อืม
คล้ายคลึงเช่นเดียวกับกระดูกเลยเนื้อ
อ๋อ
คือ
กระดูกเลย
นั่นที่เขาเรียกว่าแคลเซียมไฮดรอกซีอะพาไทต์ใช่ไหม
โอ้ใช่ใช่
อ
โอ
แคลเซียมฟอสเฟตใน้นี้
นั่นมันก็ไม่องค์ประกอบกระดูกโดยสิ้นเชิงกันดิ
า
อันนี้เป็นคือพูดง่ายองค์ประกอบ คืน bone matrix เนื้อกระดูกแท้ๆเลยแล้วท่านลองคิดดูสิเอา
โอ้
ค่ะ
กินกระดูกที่เอาไปสร้างกระดูกโดยตรงแคลเซียมฟอสฟอรัสมีตัวนำครบมันจะไปตำแหน่งแห่งที่สร้างกระดูกเพราะนั้นมันจึงได้ผลแล้ว
อืม อืม
ครับ
ถามว่าตกตะกอนไหมเป็นนิ่วไหมโอ้
อืม
มันขนาดมันเล็กมากเป็นนาโนนะฮะนาโนคือเล็กจุด
อืม อืม
นะฮะ nano size เนี่ยมัน
ถือว่าเป็นสารชีวภาพนะ
absorb ทันทีเลย
อืม
แล้วอย่างมัน bind เนี่ยนะที่การยึดเกาะผูกติดเนี่ย
ครับ ครับ
มันเมื่อกี้ถามมันจะหลุดไม่หลุดฮะ
ไม่หลุดใช่ไหม
มันเป็นเนื้อเดียวกันเขาเรียกว่า
อืม
<laughs> ครับ
อืม
composite
อืม
composite คือว่าไม่ dissociate ไม่แตกแยกมันจะไปเลย
อืม
นั่นเขาเรียกว่านวัตกรรมใหม่สิถูกไหมฮะ
พอไปถึง ใช่
อื
โอ
ใช่อันนี้จากค้นก็บอกว่า
โอ
ม
อันนี้เป็น innovation
้สุดยอด
อืมอืม
<laughs> คนรู้น้อยฮะผมว่าเป็นประโยชน์กับโลกเลยนะทั้งโลกเลย
ครับ
คือพูดแบบบ้านๆคือมันมีพาหนะในการนำส่งไป
ครับ ไปเป้าหมาย
มีตัวนำมีตัวจูงไป
สู่เป้าหมายที่เราต้องการให้มันไป
ถูกต้องที่เราต้องการ
อื
เหมือนโชเฟอร์มันนำไปถูกทิศทางไงถ้าไม่มีโชเฟอร์หลงครับขับรถหลงไอ้
ม อืมอืม อืม คุณอภิรักษ์ตรงนี้ถือว่าเป็นนวัตกรรม
ใช่ครับ
อืม
ทุกสิ่งเหล่านี้เป็นนวัตกรรมใหม่จริงๆนะฮะ
อืมอืม
ฉะนั้นถ้าหากว่าอาจารย์เป็นห่วง ผู้บริโภคเนี่ย
อืม
ผมว่าวันนี้เรามีโอกาสดีที่อาจารย์ได้แนะนำ
อืม
ว่าเราควรเลือกสรรอย่างไรในคนที่เป็นโรคเบาหวาน
ครับ
ค่ะ
นะฮะโรคหัวใจ
อืม
นะฮะ
ก็ตีรถกลับมาตั้งแต่ต้นรายการที่เราพูดคุยวันนี้ถ้า
ครับ
กินเค็ม
คุณติดหวานวันนี้ถ้าคุณติดเค็ม ลองสังเกตตัวเองดูก่อน
ครับ
นะ
ว่าเป็นแบบที่อาจารย์พูดบ้างไหมมี
มีอาการบอกเตือน
ใช
อาการบ้าง
ไหม
่ใช่
ไหมหรือว่าก็ฉันก็รู้แต่ฉันก็ไปซื้อแคลเซียมที่ร้านขายยาแล้วไงแต่ก็เอ๊ะทำไมยังปวดหลังเอ๊ะทำไมยังมีอาการต่างๆนานาที่อาจารย์พูดอยู่
ครับ อืม
ลองทบทวนดูตัวแคลเซียมที่คุณกินเข้าไป
ใช่
ใช่ใช่ถูกต้องฮะ
ใช่ไหมคะ ว่ามัน
ครับ
ใช่ในสิ่งที่ทั้งสองท่านนี้อธิบายหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะโอ้โหแต่แบบว่าทำให้รู้เลยเนาะว่า
ครับ ครับ
บางคนกินทุกวันไงอาจารย์กินก๋วยเตี๋ยวทุกวัน
อืมใช
เค็ม
่
กินติดเค็มจริงๆไม่ได้ติดนะเราใช้คำว่าติดก็ไม่
<chuckles> ครับ
กินตาม
ได้
ครับ
ธรรมชาติแต่มันเยอะรวมกันแล้วเยอะ
มันรวมกันแล้วเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ความเคยชิน <chuckles> ที่เราต้องทดลง
ทำมันชีน หรือ
นั่นแหละ
น้ำตาลบ้างอะไรบ้าง
บางคนกินน้ำอัดลมอะไร
ครับ
น้ำอัดลมนี่แย่มากเป็น
อ๋อ
ทุกมื้ออะไรอย่างเงี้ย
ทั้งเบาหวาน นั่นน้องชายผมอยู่คนกินมา 40-50 ปีวันหนึ่งไอ้น้ำอัดลมวันละขวดใหญ่แล้วตอนนั้นนะเบาหวานหนีไม่พ้นเลย
เป็นลิตร <chuckles>
ไม่แต่บางคนเขาบอกกันเคยมีเขาบอกกินแล้วไม่เห็นอ้วนเลยเขาก็ไม่ได้อ้วนนี่ไม่ได้มีอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ในความเป็นจริงคือแบบโอ้โห
อือฮึ อ๋อ ครับ ใช่ ครับ
ก็จะรู้เลยว่าถ้าระยะยาว
ระยะยาวฮะแน่นอน
ครับ
คือ
เป็นสิ่งที่ไม่ดีแน่นอน
แล้วยิ่งพออายุเยอะขึ้น
ครับ
ถูกไหมฮะมันจะเห็นตอน
ทุกอย่างจะเสื่อมระบบจะเสื่อมในการทำงาน
เพราะโดยธรรมชาติของคนเนี่ยไอตอนวัยรุ่นมันยังไม่เห็นอะไรเท่าไหร่
ยังร่างกายยังทำงาน 100% ต่อไปมันก็จะเสียที่ระบบมันเสื่อมตามเอจจิ้งนะฮะ
ครับ ครับ
แต่น่ากลัวอย่างที่อาจารย์บอกไงว่าอย่างที่ยกตัวอย่างเรื่องเขาเรียกอะไรนะพอกินหวานไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆมัน
ครับ
นะตับอ่อนมันเสีย
ลามไปถึงอย่างอื่น
ถูกใช่ครับ
ใช่ใช่มันมีโรคแทรกซ้อนที่สำคัญไง
ครับ
เต็มไปหมดเลย
อันตรายมากหัวใจอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
สโตรกเงี้ยไตวายเนี่ยเป็นแน่นอนบางทีสูญเสียอวัยวะนะฮะต้องตัด2นิ้ว3นิ้วต้องใส่รองเท้า
อืม อืม อืม
สูญเสียอวัยวะด้วยครับเป็นแผลหายากต้องตัดนิ้วทิ้ง
อื ม ค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่สุดคือสูญเสียอวัยวะด้วย
โอ้
เบาหวานที่เรื้อรังนะฮะ
อันนี้ ร้ายแรงที่สุดอ่ะ วันนี้ค่ะคุณผู้ชมที่ติดตามเรามาตั้งแต่ต้นเนอะน่าจะได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของทั้งเรื่องของติดหวานติดเค็มชีวิตจะเป็นยังไง แล้วการใช้แคลเซียมที่ถูกต้องเข้ามาดูแลตัวเองจะเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะคะวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมากค่ะ
โอเคครับ ครับสวัสดีครับ
ติดตาม Healthy DIY ได้ทุกเที่ยงวันจันทร์นะคะทาง PSI SARADEE ช่อง 99 ค่ะดูไม่ทันไปดูรีรันอีกรอบหนึ่งตอน 5 ทุ่มค่ะหรือใครยังดูไม่ทันอีกตามไปดูได้ที่ Facebook หรือว่า YouTube KanClub ค่ะแล้วก็อีกช่องทางนึงค่ะที่สามารถติดตามได้ก็คือ YouTube Dr.BOPLUS เลยวันนี้เรา3คนลาคุณผู้ชมไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
คนในครอบครัวนี่ค่อนข้างที่จะสำคัญค่ะ ก็คือมีคุณแม่เนอะอยู่กับคุณแม่สองท่าน เพราะฉะนั้นก็เราก็ท่านอายุเยอะแล้วเนอะจะ70แล้ว แต่ท่านก็ ยังดูแข็งแรง เพราะว่าเราก็หมั่นที่จะแบบหาซื้ออาหารเสริมให้ท่านทาน เพราะยังไงก็คือต้องเน้นในเรื่องของกระดูกแน่นอน เพราะท่านก็เคยบ่นอยู่ว่าปวดหลังเวลาเดินขึ้นสะพานลอยแล้วมันค่อนข้างที่จะเจ็บหัวเข่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ท่านบ่นพอบ่นปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องไปหาอะไรที่แบบค่อนข้างที่แบบ ให้เป็นตัวช่วยให้ต้องให้ท่านแล้ว เพราะว่าในส่วนหนึ่งของเรื่องวัยและอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ต้องหาอะไรที่เป็นแบบอาหารเสริมที่แบบเป็นธรรมชาติจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มาเจอเหมือนกันก็คืออย่างที่ว่าก็คือมาเจอที่บูธเนอะ <laughs> มาเจอที่บูธเขาก็แนะนำในส่วนของสินค้าที่ชื่อ Dr.BOPLUS ให้ทานค่ะ เขาบอกว่าคุณพี่มันเป็นธรรมชาติจริงๆเลยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะแตกต่างจากแคลเซียมทั่วๆไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
วันละ4เม็ดเองค่ะไม่บ่นเลยไม่บ่นทานง่ายก็ให้ท่านทานตอนกลางคืน3เดือน3เดือนถึง6เดือนขึ้นไปอะค่ะก็รู้สึกว่าท่านก็บอกว่าดีขึ้นตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแข็งแรงขึ้นใช่ค่ะแข็งแรงขึ้นสุขภาพดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดินเหินไปไหนมาไหนก็ไม่บ่นแล้วตอนนี้สบายมากเลย ไอ้จากที่ว่าเคยปวดหลังปวดเข่าที่ขึ้นสะพานลอยไม่ได้ก็ทุกวันนี้ก็ไม่มีปัญหาก็พอทานหมดแล้วท่านก็เรียกหา หาซื้ออีกซื้ออีกซื้ออีกอะไรเงี้ยค่ะ
คุณผู้ชมที่ต้องการคำแนะนำหรือปรึกษาเกี่ยวกับการเพิ่มความแข็งแรงของคุณภาพกระดูกหรือต้องการตรวจมวลกระดูกติดต่อสอบถามที่ 0817249322 หรือ 021029437